ได้
อุ้ยหัวแตกนั่นน่ะใครวะน่ะ
อืมใครไม่รู้
ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะผมว่า
เอาแล้วเรายืนนิ่งนิ่งทำไมอ่ะ
เอ้า ไม่รู้อ่ะเขามอบเปล่าเขาน่าจะยอมยอมแล้วมั้ง
ตื่นเต้น จัด ไม่ขออะไรเยอะนะครับขอแค่หัวเดียวได้ก็ยังดี เฮ้ยตื่นเต้นทุกคนที่ตื่นเต้นนะช่วยกันกดไลค์กดแชร์หน่อยนะพี่ขออนุญาตไม่เปิดเพลงนะครับผมนะ <laughs> เป็นตื่นเต้น ไม่หวั่นไม่หวั่นไม่หวั่น คิดว่าหนึ่งหนึ่งกับคนดู เก่งอ่ะเก่งอ่ะเก่งอ่ะทำไมดีวะ พี่อาจจะไม่อ่านคอมเมนต์นะครับขอโทษด้วยนะครับผม จะตั้งใจเท่าที่สุดเลยจะตั้งใจเท่าที่สุดตั้งแต่ตั้งแต่เคยเล่นมาเลยนะครับ อุ้ย จริงด้วยเป็นอย่างที่คิดเลย ไม่มีช่องให้ยิงเลยอ่ะพี่ไม่เห็นตัวเลยอ่ะ อุ้ยโอ้โห โหดเกิน ไม่เหลือไม่เห็นช่องเลยอ่ะ ไม่เห็นเลยพี่ไม่เห็นที่จะยิงตัวเขาเลยครับ เฮ้ย รอวินหน้านะครับพี่เล่นลูกซองวินหน้านะครับ โอ้ย อุ้ยเฮ้ยโอ้โห พี่แม่งหมูนุ่มเลยว่ะเฮ้ย มา ลูกซองแล้วครับ เอ้าไม่มีไอวอลครับทุกคน ไม่มีไอวอลไอ้บ้า ไอ้บ้าเบนไม่มีไอวอล ไอ้บ้าเอ้ย คมจริงนะคมคมโคตรคมเลย คมของจริงเลยนะครับ โคตรจะคมพี่ไม่มีไอวอลว่ะลำบากนิดนึงนะครับ ไม่มีไอวอลนะสเต็ปเดิมเลยตอนเล่นกับหยกโซเยอร์นะครับดันเลยครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องตั้งเลยไอ้วอเฮ้ย ไม่ต้องตั้งเลยไอ้วอเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือไม่ต้องตั้งเลยไอ้วอ ไม่ทันได้ตั้งเลยดีกว่าไม่ทันได้ตั้งเลยดีกว่า เฮ้ย หูตึงจริงตึงจริงนะครับอินดับตึงจริงนะ พี่เขาเห็นพี่แค่แบบแป๊บเดียวเองนะครับผม มา ตอนนี้พร้อมหน่อย มือสั่นยิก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 เลยพี่อ่ะโอ้ย เฮ้ยพี่ขอคิวเดียว เฮ้ย ใครว่าไม่คมก็บ้าแล้ว ไม่คมเหรอแบบนี้ไม่คมเหรอ คนดูบอกไม่คมเหรอแบบนี้ไม่คมเหรอถามจริง เพลงมาแล้ว สู้ได้เบนซ์ จะตื่นเต้น หมดเลยกำลังใจกูเมื่อกี้หมดเลยหมดเลยครับกำลังใจเมื่อกี้หมดเลย โคตรเก่งเลยว่ะ นี่มันนี่มันเทพเจ้าอินดามหรือเปล่าวะ มาแล้ว ขอหัวหนึ่งแล้วกันเว้น โอ้ยโหได้ยิงแล้ว เฮ้ย ของจริง ศูนย์หกแล้วศูนย์หกแล้วทุกคนเอาหน่อยเบนซ์เอาหน่อยขอสักหัวหนึ่งไว้ขอสักหัวหนึ่งเพื่อคนดูเว้ย เต็มที่แล้วนะพี่เต็มพยายามแล้วนะทุกคนแต่เขาอินดัฟนี่แม่งของจริงพี่บอกเลย พี่บอกเลยว่าอินดัฟนี่ของจริงเลยพี่ไม่มีคือพี่ยิงไม่ได้เลยอินดัฟอ่ะ ยิงไม่ได้เลยไม่มีจังหวะให้พี่ยิงเลยอ่ะ โอ้ยเขาวิ่งหลุดมาเมื่อกี้ ว้าว อุ้ยโอ้ยเขาพลาดแล้วนะไอ้เบนเอ้ย sorry ได้จังหวะพลาดแล้วดันยิงไม่ได้ โอ้ยได้จังหวะยิงดันยิงไม่ได้เฉยเลย วิ่หัวครับไม่ตาย สวยเบนซ์ อย่างน้อยก็ได้แตะหัวแล้ววะอย่างน้อยก็ได้แตะหัวแล้ววะทุกคน โอ้โห เขาย่อเหรอ เอ้า พี่นึกว่าเขาจะเอายา ไอเราแม่งดันใจดีโยนยาให้เขาแม่งเอ้ย พี่อย่าวิ่งกระโดดดิพี่ดันใจดีโยนยาให้เขาอีกแม่งเอ้ยไม่พี่เห็นเขาหยุดวิ่งไงพี่ก็เลยนึกว่าเขาจะเอายาหรือเปล่าแม่งเอ้ย ทุกคนพี่ทำดีที่สุดแล้วนะครับผมเออพยายามแล้วนะครับอินดราฟเก่งจริงๆนะครับพี่สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ